ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ณ อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการบึงบรเพ็ด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ หน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี จากนั้นประธานในพิธีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ หน่วยราชการทั้งภาครัฐและเอกชน และพุทธศาสนิกชน ร่วมกันประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร ทรงเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาท ด้วยทรงอุทิศพระองค์ ปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงสืบสานพระบรมราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเป็นแบบอย่างในการพัฒนาสภาพแวดล้อม และความเป็นอยู่ของชุมชนให้ดีขึ้น ทรงเป็นแบบอย่างให้แก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ในการสมัครใจช่วยเหลือผู้อื่น ในขณะเดียวกันทรงมุ่งมั่นในการศึกษาในระบบอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งยังทรงสนพระทัยในธรรม ด้วยการเสด็จไปยังวัดต่างๆ เพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศล อีกทั้งยังได้ทรงสนทนาธรรมกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นการส่วนพระองค์อยู่เป็นเนืองนิตย์ นายวีกิจมานาโรจน์กิจนายอำเภอศรีราชาพร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอศรีราชาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ นายลักเกียรติปานคล้ายผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลสุรศักดิ์ร่วมลงพื้นที่บ้านเรือนประชาชนในชุมชนเขาแตงอ่อนจำนวน3หลังที่ได้รับความเสียหายจากเหตุพายุฤดูร้อนทำให้มีกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักโค่นลงมาทับหลังคาบ้านเสียหาย โดยทางเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ได้ทำการรื้อถอนกิ่งไม้บางส่วนออกและกิ่งกาชาดอำเภอศรีราชาได้นำถุงยางชีพและเงินจำนวนหนึ่งมอบให้กับผู้เสียหายทั้ง3รายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและการเยียวยาในเบื้องต้น หลังจากนี้ทางเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์จะเข้าประเมินความเสียหายและจะนำเงินมามอบให้เพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนต่อไป
ก็วันนี้นะครับผมนะครับ พาทีมงานกิ่งกาชาดศรีราชานะครับร่วมกับทางเทศบาลนะครับแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับลงมาเยี่ยมนะครับบ้านที่ได้รับความเสียหายนะครับจากเหตุนะครับเมื่อวานนะครับที่มีฝนตกหนักแล้วก็มีพายุลมพัดนะครับทำให้หลังคาได้รับความเสียหายนะครับวันนี้ก็ลงมา ดูกันช่วยกันนะครับว่าเราจะช่วยกันยังไงได้บ้างโดยทางเทศบาลเองนะครับก็ได้มาช่วยตัดต้นไม้นะครับแล้วหลังจากนี้ทางเทศบาลเองก็คงจะไปประเมินนะครับความเสียหายนะครับแล้วก็จะมีการนำเงินมามอบให้กับทาง ผู้ประสบภัยครั้งหนึ่งนะครับส่วนในทางกิ่งกาชาดเองนะครับวันนี้เราก็เอาถุงยังชีพนะครับมามอบเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยแล้วก็มีการนำเงินนะครับจำนวน 2,000 บาทมามอบให้บ้านทั้ง3หลังเพื่อเป็นการเยียวยาในเบื้องต้นนะครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุมศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี นายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ร่วมกับนายวรพจน์รังสีวิจิตรประภา ผู้อำนวยการฝ่ายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม บริษัทบางจากศรีราชาจำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายจิรศักดิ์แช่มชื่น หัวหน้าฝ่ายบริการวิชาการ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา พร้อมด้วยผู้บริหาร ร่วมเปิดการฝึกอบรมเยาวชน โครงการ Zoo Day Camp บอกรักสัตว์ป่า อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรุ่นที่ 2 ประจำปี 2568 ซึ่งมีเยาวชนนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีจำนวน 40 คน จาก 9 โรงเรียน พร้อมด้วยวิทยากรพี่เลี้ยง 15 คน โดยในครั้งนี้บริษัทบางจากศรีราชาจำกัดมหาชน ได้มอบงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานการจัดกิจกรรมของสวนสัตว์เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท นายวรพจน์รังสีวิจิตรประภากล่าวว่าโครงการความร่วมมือด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ดำเนินการร่วมกันมากว่า 24 ปี ทั้งการสนับสนุนสื่อการเรียนรู้ประเภทต่างๆในพื้นที่จัดแสดงสวนสัตว์ อาทิ ป้ายสื่อการเรียนรู้ประเภทป้ายนูนสูงภายในสวนสัตว์ เพื่อให้นักเรียนและประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเที่ยวชมและเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่าภายในสวนสัตว์ สนับสนุนโครงการสวนสัตว์สัญจร และโครงการอบรมสู่เดย์แคมป์ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโครงการความร่วมมือที่สำคัญ ระหว่างโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชา สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพา ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ในการให้เยาวชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งสัตว์ป่าและสัตว์ทะเลอย่างรอบด้าน สร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่า ช่วยการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืน ด้านนายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว กล่าวว่าโครงการซูเดย์แคมป์บอกรักสัตว์ป่า อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรุ่นที่ 2 ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทบางจากศรีราชาจำกัดมหาชน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการรณรงค์ให้เยาวชน เกิดความรักและหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน ซึ่งเป็นกำลังหลักในการส่งเสริม และสนับสนุนให้เยาวชนช่วยกันรณรงค์ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เกิดชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน มีการรู้จักใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพสูงสุด จากการได้เข้ามาเรียนรู้ในสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ อันเป็นรากฐานของการพัฒนาเยาวชนในสังคมที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ซึ่งได้รับความร่วมมือจาก 3 หน่วยงานหลัก คือบริษัทบางจากศรีราชาจำกัดมหาชน สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพา ที่ร่วมมือกันดำเนินงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมายาวนานกว่า 24 ปี เกิดการดูแลและช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของชุมชน และช่วยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่ตลอดไป ที่หอพุทธาคมบุญภักดี วัดเชตวนาราม หรือวัดน้ำดิบ ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร พระครูปลัดโชคชัย ชัยวุฒโธ หรือครูบาโชคชัย จัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญรูปเหมือนรุ่นปาฏิหาริย์โชคชัย โดยมีบรรดาลูกศิษย์ตลอดจนผู้เคารพศรัทธาร่วมในพิธีอย่างคับคั่ง พิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณกว่า 3 ชั่วโมง ซึ่งทางวัดได้นิมนต์พระภิกษุร่วมสวดพุทธาภิเษกจากวัดบ่อสามแสนและวัดน้ำดิบจำนวน 9 รูป และหลังจากพิธีพุทธาภิเษกบรรดาลูกศิษย์ทั้งในจังหวัดกำแพงเพชรและต่างจังหวัด ต่างพากันต่อแถวรอรับแจกวัตถุมงคลเหรียญรูปเหมือนรุ่นปาฏิหาริย์โชคชัย โดยในวันนี้แจกทั้งสิ้นจำนวน 500 เหรียญ โดยมีบรรดาเซียนพระใหม่ มายืนรอรับเช่าบูชาเหรียญทองแดงธรรมดา รับบูชาต่อในราคาเหรียญละ 300 บาท เหรียญทองแดงหน้ากากเงินเหรียญละ 1,500 บาท และหากใครได้เหรียญหน้ากากทองไปจะรับซื้อคืนในราคาเหรียญละ 5,000 บาท
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่สนามหญ้าอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ท่าเรือแหลมฉบังจัดกิจกรรม พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และพิธีรดน้ำขอพรผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง เนื่องในเทศกาลประเพณีวันสงกรานต์ ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ และเป็นประเพณีฉลองการขึ้นปีใหม่ของประเทศไทย ที่ยึดถือปฏิบัติกันมาและเป็นวันที่คนไทยได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที และความเป็นสิริมงคลให้กับพนักงาน ผู้บริหาร และผู้ช่วยปฏิบัติการในส่วนต่างๆของท่าเรือแหลมฉบัง โดยมีเรือโทยุทธนาโมกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนายรังสรรค์ศรีอนันต์ นักบริหาร 13 ท่าเรือแหลมฉบัง นายสุขสวัสดิ์นภาโชติ ผู้อำนวยการกองการช่าง เป็นผู้บริหารอาวุโสนั่งในพิธีรดน้ำขอพรซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มของการเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับท่าเรือแหลมฉบังเราก็จัดงานรื่นเริงฉลองสงกรานต์ถึงแม้ว่าวันสงกรานต์จะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ถือเป็นวันที่น้องๆท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็จัดวันสงกรานต์เพื่อให้ได้มีการรดน้ำดำหัวให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราอยู่ด้วยกันมาหลายๆสิบปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่สร้างความสุขและสร้างกำลังใจที่เราจะให้เราทำงานต่อไปในอนาคตนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ ทุกท่านนะครับที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้เนี่ยขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะครับ เดินทางไปที่ไหนกลับมาก็ขอให้ กลับมาโดยสวัสดิภาพนะครับ มีความสุขความเจริญตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุด ติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลาย ๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม 5 เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรก คือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่ 2 คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่า ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆ ไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง ETDA ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ 5. ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆ แทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 5 วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิดมาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม